ไปแล้วหนึ่งชั่วโมงจะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ A B C ค่ะมีเงินรวมกันอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เงินแต่ละคนมีอัตราส่วน สี่ต่อห้าต่อสอง อัตราส่วนสามส่วนนะคะอย่าเพิ่งกลัวเราใช้วิธีการเดิมค่ะ อ่าคนที่มีเงินมากที่สุดมากกว่าคนที่มีเงินน้อยที่สุดกี่บาทพอมาเป็นสามส่วนอ่า เศษส่วนหรืออัตราส่วนของเรามันเขียนได้สองตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวสัดส่วนหรืออัตราส่วนเนี่ยมันคือการหารกันเพราะฉะนั้นเราเขียนแนวนอนได้ค่ะ A B แล้วก็ C มีใครบ้างเขียนเรียงตามที่เขาให้มาเลยคือ สี่ ห้า แล้วก็สองเพิ่มอีกอันหนึ่งละกันเป็นรวม คำว่ารวมคือ A บวก B บวก C ถูกไหม A บวก B บวก C เป็นเท่าไหร่ล่ะเอาส่วนก่อนที่เป็นส่วนก่อน สี่ส่วนบวกห้าส่วนบวกสองส่วนสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ต่อมาอะไรต่อต่อมาเขาบอกว่าถ้ารวมกัน รวมกันแสดงว่าช่องสีเหลืองเนี่ยกลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ทำยังไงสิบเอ็ดถึงจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เอาสิบเอ็ดไปหารค่ะปรากฏว่ามันต้องคูณด้วย สิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด หกเป็นหกสิบหกคูณด้วยหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ อ่าสิบเอ็ดต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นทุกคน คูณด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเหมือนกัน อ่า ทุกคนคูณด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเหมือนกันค่ะ A จะได้เท่ากับ เขาถามคนที่มากที่สุดใช่ไหม มากกว่าคนที่ได้น้อยที่สุดอ่ะทีเนี้ย ทุกคนอย่าเพิ่งไปคูณนะคะดูคนที่มากที่สุดก่อนมากที่สุดคือ B น้อยที่สุดคือ C เขาห่างกันอยู่เท่าไหร่ ถ้า ตัวเลขนั้นอยู่บรรทัดเดียวกันแบบนี้เราเอามาลบกันได้เอาห้าลบสองเลยค่ะ B ลบ C คือมันต่างกันถูกไหมเขาอยากได้คนที่ต่างกัน B ลบ C เท่ากับสามค่ะเพราะฉะนั้นห่างกันอยู่สามส่วนเอาเฉพาะเลขสามเนี่ยสามส่วนเนี่ยมาคูณกับหนึ่งร้อยหกสิบพอไม่ต้องคูณเอาหนึ่งร้อยหกสิบไปคูณห้าเอาหนึ่งร้อยหกสิบไปคูณสองแล้วค่อยเอามาลบกันนะคะเสียเวลาเพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับสามคูณหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ ห่างกันอยู่เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบบาท อ่าใครไม่เชื่อใครไม่เชื่อไปพิสูจน์เลยเอาห้าไปคูณหนึ่งร้อยหกสิบตั้งนะคะแล้วก็เอาสองไปคูณหนึ่งร้อยหกสิบค่ะเอาไปลบกันก็จะได้ออกมาเป็นสี่ร้อยแปดสิบเท่ากันเลย นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เอามาบวกลบคูณหารเนี่ยในทางคณิตศาสตร์จำไว้เลยว่าจะต้องเป็นหน่วยเดียวกัน ไอตัวสัดส่วนที่เราให้มาเนี่ยมันไม่มีหน่วยแต่มันคือส่วนเพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนเท่ากันมันเอามาบวกลบคูณหารกันได้นะคะเหมือนที่เราเอามารวมกันเป็นสิบเอ็ดไงเพราะฉะนั้นเอามารวมยังรวมได้เอามาลบก็ต้องลบได้เขาอยากได้ต่างกันนะพอต่างกันออกมาเป็นส่วนอ่ะสามส่วน แต่ส่วนหนึ่งเป็น